โอเคครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นลูกงัด ลูกงัดก็คือวาดไม้จากข้างล่างขึ้นข้างบนอย่างนี้เฉยทำให้ลูกที่ออกไปอ่ะมันโด่งกว่าปกติ ประมาณนี้ มันจะโด่งขึ้นสูงๆเลย ลูกเนี้ยมีหน้าที่ให้เราได้กลับมาตั้งหลักใหม่ เทคนิคลูกเนี้ยก็คือเวลาจะตียืดแขนไประดับนี้เกือบสุด ถ้าอยู่อย่างนี้มันจะโฟกัสแค่ข้อมืออย่างเดียวแล้ว มันจะไม่ได้ใช้แขนในการตีช่วยแล้ว เพราะฉะนั้นยื่นแขนไปเกือบสุด จังหวะที่ตีคือง้างไม้จากข้างล่างขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนอย่างนี้ พอเราจะตีแล้วเนี่ย เราจะสะบัดข้อมือขึ้นไป ขึ้นไปตรงๆ เมื่อเราออกแรงอย่างนี้ อย่างที่เคยบอกให้ follow แขนขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลย ลูกเนี้ยความจริงไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะ แค่มันโดนจังหวะลูกมันก็แรงแล้ว ส่วนแบ็คแฮนด์แบ็คแฮนด์อันเนี้ยจะใช้นิ้วโป้งในการตี เวลาตีเหมือนเดิม ง้างไม้จากข้างล่างขึ้นข้างบนอย่างนี้ พอจะถึงลูกปุ๊บสะบัดข้อมือกับนิ้วโป้งผลักขึ้นข้างบนตรงๆ ผลักขึ้นข้างบนตรงๆ ถ้าอยากให้ลูกมันผลักไปข้างหน้าแล้วมันถึงหลังคอร์ตให้เราเปิดหน้าไม้ขึ้นอย่างนี้ แล้วผลัก ขึ้นข้างบนผลักไปตรงๆอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่การผลักแล้วหน้าไม้ตรงอย่างนี้นะ ถ้าเราอยากให้ลูกมันไปข้างหลังอ่ะ เราต้องผลักไปด้านหน้า เราต้องผลักไปด้านหน้าอย่างนี้ ใช่ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร